ล่าสุดนะคะได้มีคลิปที่แชร์ในสื่อโซเชียลค่ะ บอกว่าได้พบอักษรไทยอยู่บนปราสาทนครวัด ซึ่งที่นั่นมีเสารวม หนึ่งพันแปดร้อย ต้น และแต่ละต้นก็มีน้ำหนักประมาณ สิบ ตันขึ้นไป โดยต้องใช้เวลาก่อสร้างต่อเนื่องกันยาวนาน นับร้อยปีเลยทีเดียวจึงจะเสร็จสิ้น ภายหลังจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองได้เสด็จสวรรคตไปก่อนหน้าแล้ว และตัวอักษรที่พบนะคะ ก็เป็นคำภาษาไทย แล้วก็เขียนเอาไว้เป็นชื่อคนไทยด้วยค่ะ มีหลายคนนะมาบอกเลยบอกว่าแบบนี้โอ้โหเห็นแล้วชัดเจนเลย ว่าก็น่าจะเป็นของไทยนะสิ บางคนบอกว่าฮะรศร้อยสิบเก้าตรงกับช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตรงกับแผ่นดินของรัชกาลที่ห้าพอดีเลย แบบนี้ชัดเจนว่าเป็นของสยาม เพราะฉะนั้นนครวัดตามประวัติศาสตร์ที่ต่างชาติได้จารึกและจำลองเอาไว้ แต่ก่อนเนี่ยสยามใหญ่มากๆเลยนะ หากไปดูสมัยสยามแผนที่นี้ใหญ่จริงๆแล้วก็มีหลายคนนะคะวิเคราะห์เหมือนๆกันเลยบอกว่าไม่ต้องคาดเดารับรองนะ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยได้เผยแพร่ในสื่อโซเชียลรับรองอีกไม่กี่วันหลังจากนี้ ชื่อก็จะหายไปจากกำแพงแน่นอน เดี๋ยวต้องมีพวกคาแมร์เนี่ยมาลบออกไปแน่ๆ มีหน้าละก่อนหน้านี้ถึงห้ามถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอในกำแพงวัดบางคนก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยที่คนไทยเนี่ยเป็นคนซ่อม เพราะว่ามีของเก่าที่พบที่พังทลายลงมาหมดตั้งนานแล้ว ไทยก็ได้ช่วยซ่อมขึ้นมาใหม่ แต่พวกคาแมร์เห็นสวยแล้วก็เลยอยากได้ ขนาดนครวัดจำลองที่วัดพระแก้ว เป็นการสร้างแบบเพื่อซ่อมแซมให้ออกมาให้เหมือนกับแบบที่ออกไว้ คนไทยเนี่ยทำได้สวยงามจริงๆ บางคนก็บอกว่าวิเคราะห์ออกมาได้ชัดเลยว่าขอมคือคนไทย ตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิต มาจนพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ท่านถึงทรงประดิษฐ์อักษรจากขอมมาเป็นภาษาไทยในศิลาจารึก เพราะฉะนั้นพวกขแมรหรือว่านักวิชาการไทยใจขแมรควรจะเห็นแบบนี้แล้วก็รู้เอาไว้ และเพื่อนๆทราบไหมคะว่าตอนนี้นะคะได้มีคนเขมรไปโพสต์เอาไว้ บอกว่าที่ถ่ายรูปนี้คือวัดศรีเทพได้รับการยอมรับจากองค์การมรดกโลกว่าเป็นทรัพย์สินทางมนุษยธรรมที่สร้างขึ้น โดยเป็นงานของศิลปะขแมรเป็นแบบศิลปะสไตล์บาปวน ส่วนวัดพนมคลังและวัดพนมคลังในอยู่ในเมืองศรีเทพ เป็นงานของมอญและขแมรโปรดทราบว่าคนไทยบางคนควรจะต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเปิดใจ เพราะฉะนั้นอย่ามาเนรคุณขแมรให้มากนัก โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วตกใจเลยนะคะ หลายๆคนบอกว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี พวกข้างบ้านเนี่ยสงสัยจะมีนิสัยสืบทอดกันมาแบบนี้กล้าพูดเนาะว่าบอกให้คนไทยหัดเรียนรู้ แต่ตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าหัดเคลมได้อย่างเดียว ไม่ใช่หัดเคลมสิ เรียกว่าเป็นนิสัยมาตั้งนานแล้วมั้ง บางคนค่ะบอกว่าก็นี่แหละ พอทั่วโลกเขารู้ว่าศรีเทพมีอายุเก่าแก่กว่านครวัดซะอีก พวกคาแมร์ก็เลยหาว่าไทยเนี่ยมาสร้างหลักฐานปลอม ซึ่งตอนนี้ดูสิพวกคาแมร์เนี่ยเริ่มจะมาเคลมศรีเทพแล้วนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตามหลักฐานได้มีการขุดค้นบริเวณเขาคลังในเมืองศรีเทพ พบหลุมศพยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุกว่า สองพัน ปี แล้วก็มีหลักฐานพิธีกรรมเหมือนกับหลุมศพที่ผาลายเมืองกวางซี นักโบราณคดีชาวญี่ปุ่นที่เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ชื่อว่าคุณทัตสึโอฮาชิโนะก็ได้เสนอข้อสันนิษฐานแล้วว่าแท้จริงทวารวดีศรีเทพนั้นอาจจะใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลางและนักประวัติศาสตร์ไทยอย่างอาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญก็ได้สนับสนุนแนวคิดนี้และเพิ่มเติมคือมีศิลาจารึกเขียนว่ากษัตริย์ศรีเทพมีความยิ่งใหญ่ทัดเทียมกษัตริย์ของเจินละซึ่งชัดเจนเลยว่าเจินละกับศรีเทพนั้นเป็นคนละเมืองกันอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่านี่แหละชัดเจนเลยว่าเขมรคงจะถูกลายสมองตั้งแต่อยู่ในท้องละโตมาเรียนวันละสองวิชาแล้วก็มีวิชาเพิ่มเติมคือวิชามโนกรรมไงล่ะอันนี้คือชัดเจนเลยว่าอยากเด่นอยากดังอยากมีเหมือนกับประเทศไทยแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าฝีมือไม่ถึงแล้วก็ฝีมือไม่มีด้วยโหยหาแต่ของไทยอยากจะเป็นเมืองขึ้นไทยใจจะขาดบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในภูมิภาคนี้ช่วงยุคนั้นจะมีศิลปะวัฒนธรรมที่ไหลแล้วก็รับอิทธิพลตามกันไปมากบ้างน้อยบ้างแต่การที่จะบอกว่าเป็นของขแมรนั้นหรือว่าขแมรจะมาโชว์ว่าตัวเองเป็นต้นฉบับอันนั้นก็ไม่น่าจะใช่แทนที่จะบอกว่าอันนั้นอันนี้เป็นของตนสู้ไปหาทางซ่อมแซมโบราณสถานที่อยู่ในประเทศตัวเองให้ได้ซะก่อนดีกว่าบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าน่าสงสารสถานที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ดีๆเนี่ยคงจะมาเอาไปไม่ได้หรอกนะน่าสงสารเหมือนกันหากศรีเทพไม่ได้ขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกเป็นมรดกโลกพวกนั้นก็คงจะมองเฉยๆเป็นกองอิฐแต่พอได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเท่านั้นแหละพวกขแมรก็รีบมาเสนอหน้าว่าเป็นของตัวเองทันทีบางคอมเมนต์บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกขแมรก็บอกนะว่าวัดที่สร้างจากอิฐไม่ใช่ของเขมรแต่ก่อนก็มาบอกว่าศรีเทพไม่มีอยู่จริงสรุปนี่เหมือนกับพวกเขาคงจะไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ลืมเอาไว้หมดแล้วเจ้าอาณาจักรเนี่ยเป็นได้แค่เพียงทาสแต่ว่าไม่เคยยอมรับตัวเองเลยและล่าสุดนะคะทางด้านสื่อเขมรก็ได้มีการออกข่าวใหญ่โตเลยค่ะบอกว่าถ้าเกิดสนามบินเตโชตาเขมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีการสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมสนามบินกับใจกลางเมืองหลวงกรุงพนมเปญและอีกเมืองหนึ่งก็คือเสียมเรียบหากสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมั่นใจเลยว่าจะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในประเทศไทยน่าจะลดลงเป็นจำนวนมากเพราะว่ากัมพูชาเป็นเจ้าของวัฒนธรรมดั้งเดิมทุกๆอย่างที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าประเทศไทยนั้นเลียนแบบทุกๆอย่างจากประเทศกัมพูชาโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วตกใจมากๆเลยนะว่ากล้าจะลงสื่อแบบนี้ได้ยังไงมีหลายคนบอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่นักท่องเที่ยวอยากจะเดินทางไปดูที่ประเทศกัมพูชานั่นก็คือขอทานนี่แหละขนาดทุกวันนี้เคยคุยกับคนเก็บกวาดถนนเทศบาลในจังหวัดถามถึงที่พักว่าเขาเสียค่าไฟยังไง ยังตอบเลยว่าไม่เสียฟรีหมด ตกใจเลย บอกว่ารับเงินเดือนเต็ม เจ็ดพัน บาท เก็บเงินกลับบ้านปราศจากค่าใช้จ่าย ที่สำคัญบอกว่าเน้นเข้าออกจากช่องทางธรรมชาติ โอ้โห ตกใจเลยนะเนี่ย คือพวกเขมรเนี่ยมาอยู่ในเมืองไทยเยอะมากๆ บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเอาจริงๆนะ พม่าลาวเวียดนามยังมีความชื่นชมไทยอยู่บ้าง แต่แปลกมีประเทศนี้ประเทศเดียวนี่แหละ ที่คอยอยากจะแซะไทย บางคอมเมนต์บอกจริงๆเนี่ยเราก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยลดลงบ้างเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างหลายๆประเทศ เช่นประเทศสเปน ได้มีการประท้วงไล่นักท่องเที่ยวให้กลับบ้านด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกฟรีวีซ่าด้านมาเจอแต่พวกฝรั่งขี้นกนะสิ เดินชนกันจนล้นประเทศไปหมดละ แต่ว่าขแมร์เนี่ยดันมาตัดพ้อ คงอีกหลายปีแสงแหละ กว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติตั้งใจบินตรงไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชา ส่วนมากนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจพ่วงทั้งนั้นแหละ มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ลองเปิดใจไปเที่ยวประเทศข้างเคียง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไปได้แค่วันเดียวก็เพ่นกลับไทยเหมือนเดิมละ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าต้องเข้าใจนะคะ ว่าสื่อขแมร์เนี่ยเขาชอบคุยโวมโนหาแสงเสียงได้ทุกวันค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังขอรับบริจาคใช้หมอนเก่าๆจากไทยอยู่เลย ระบบรถไฟเก่าเนี่ยซ่อมให้ดีก่อนยังทำไม่ได้เลย แล้วก็แปลกด้วยนะพอออกข่าวมาแบบนี้ คนเขมรกลับเชื่อซะอย่างนั้นน่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าการท่องเที่ยวเป็นการขายประสบการณ์ในเชิงสัมผัส และจะต้องมีเอกลักษณ์ที่แตกต่าง จนนักท่องเที่ยวนั้นสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ ไม่ได้ขายแต่ความเป็น original ไม่เช่นนั้นแล้วก็คนจีนคงจะไม่ทะลักไปเที่ยวญี่ปุ่นหรอก เพราะญี่ปุ่นก็รับวัฒนธรรมถังเข้าไป และปรับเปลี่ยนจนเป็นเอกลักษณ์ และนักท่องเที่ยวก็ต้องไปกรีซไปอิตาลี เพราะว่ามีอารยธรรมกรีกโรมัน แต่เห็นหลายคนชอบไปเที่ยวฝรั่งเศส ไปอังกฤษไปเยอรมันมากกว่า เห็นแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่าพวกขแมร์เนี่ยมั่นหน้าจริงๆ ทั้งที่ประเทศตัวเองเนี่ยไม่มีวัฒนธรรมอะไรเป็นของตัวเองเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ